สวัสดีมากครับ ได้เมนูหรือยังครับ มาครับวันนี้ผมจะพามาดูดหอยครับ สายหอยนี่ไม่ควรพลาด พอดีได้หอยจุ๊บมา ผมจะมาเอามาทำแกงคั่วนะครับ แกงคั่วแบบไม่ได้แกะเปลือกออกนะครับ จะแกงทั้งเปลือกเลย มาดูวิธีการทำให้หอยคายดินนะครับ เนี่ยผมจะเติมเกลือแล้วก็กับพริกป่น หรือถ้าใครไม่มีพริกป่นเอาเป็นพริกสดตำให้พอมันแหลกๆครับ แล้วก็ผสมกับน้ำได้เหมือนกันครับ ผมจะแช่ไว้ประมาณ 30 นาที แต่จริงๆแล้วผมแช่น้ำไว้แล้ว ผมเอาออกจนเรียบร้อยหมดแล้ว นี่ทำให้ดูเฉยๆ ไอ้หอยที่ลอยเนี่ย ถ้าหอยเอาไปเติมน้ำแล้วมันลอยเลย แสดงว่าหอยนั้นมันคือหอยเน่านะครับ หอยที่มันตายแล้วครับ อากาศมันจะเข้าไปอยู่ในตัวหอย มันก็เลยทำให้หอยลอย อันนี้เราเอาออกได้เลยครับ แต่ถ้าเติมน้ำแช่น้ำทั้งคืนแล้วมันลอยมา บางทีมันไม่ได้ลอยครับ บางทีมันเหมือนมันลอยมาหายใจอะครับ อันนั้นแสดงว่ามันยังไม่ตายนะครับ สังเกตดีๆครับ แล้วก็มาดูวิธีการเอาเขาเรียกอะไร ตัดตูดนะครับ เนี่ยครับ ผมจะเอาตรงข้อที่2ของมันนะครับ ตัดตรงข้อที่2ครับ ไม่ต้องตัดใหญ่มากเนี่ย เอาแค่นี้ครับ แต่วิธีนี้ค่อนข้างจะอันตรายหน่อยครับ โอ้โห หอยน้ำแตก มันอันตรายหน่อยครับ แต่ถ้ามีคีมเนี่ย อย่างเงี้ย คีมเหมือนผม คีมตัดลวด คีมตัดสายไฟเนี่ย แบบนี้สะดวกดีครับ แล้วก็ไม่อันตรายด้วย อันนี้ให้ดูเพื่อเป็นทางเลือกนะครับ แบบนี้สะดวกดีครับ นี่ เอาแค่พอได้ พอดูด ดูดทั้งปาก ดูดทั้งตูดก็ตามที่สะดวกเลยครับ เมนูนี้เป็นเมนูที่แบบถ้ากินหอยแล้วจะลืมข้าว แต่ถ้าได้กินข้าวกับกินน้ำผัดน้ำแกงของมันน่ะ ก็จะลืมกินหอย นี่พอตัดตูดแล้วผมจะเอาไอ้ฝอยลวดมาหยีหยีมาเขี่ยเขี่ยมันเพื่อเป็นการล้างรอบสองแล้วกัน แต่อย่าไปขยำนะครับ เดี๋ยวหอยมันบาดมือ เพราะว่าบางทีเราตัดแบบลบคมมันยังมีอยู่ ทำให้บาดมือได้ มาดูเครื่องปรุงครับ ข่าตะไคร้ใบมะกรูด พริกหอมแดงกระเทียม ผมจะเอามาตำรวมกันเลย ลืมบอกไปครับ มีข้าวเบือด้วย ผมจะเอาแช่น้ำไว้ก่อน ประมาณชั่วโมง2ชั่วโมงนะครับ ตามสไตล์ครับ ครัวผมมีแต่หอมแขก หอมแดงไม่ค่อยมีเพราะว่าขี้เกียจแกะ แล้วก็กระชายอีกอย่างหนึ่งครับ ผมจะเอามาซอยให้มันเล็กเพื่อที่จะได้ตำง่ายกระเทียมเข้าไปแล้วก็ตำ โอ้ลืมข้าวเบือนะตามทีหลังไม่เป็นไรครับ ถ้าใครไม่มีข้าวเบืออย่างนี้ก็จริงๆมันมีอยู่แล้วแหละ <laughs> ข้าวเบือ เพราะว่าทุกครัวมันต้องมีข้าวสารเนาะ จะเอาข้าวเหนียวข้าวหอมมะลิได้หมดเหมือนกันครับ ถ้าขี้เกียจตำนี่เพราะว่ามันตำยาก ก็เอาเป็นแป้งข้าวโพดหรือแป้งข้าวเจ้าได้เหมือนกันครับ แต่มันจะไม่ค่อยหอมเหมือนข้าวเจ้า เหมือนที่เขาแช่ข้าวสารเนี่ยครับ พอตำละเอียดเสร็จผมก็จะเอามาผัดกับน้ำมัน นี่ผัดไปให้เริ่มหอม เติมด้วยกะทิครับ ไปสักครึ่งหนึ่งก่อน แล้วก็ผัดโคเลโคเลให้มันหอม ตามด้วยกะทิอีกครึ่งหนึ่งอีก พอมันเริ่มแตกมัน แล้วก็ตามด้วยหอยของเรา โอ้โห สีสันสวยงาม ดูดกันมันแน่ครับ หอย เป็นเมนูที่แบบ ถ้ากินน้ำแกง โอ้ ไม่พอครับ ต้องเปลี่ยนครับ เหมือนจะล้นแล้ว ต้องเปลี่ยนหม้อ ใส่เป็นหม้อแทน นี่ ได้คั่วสบายใจหน่อย ผมก็จะปรุงรสด้วยปลาร้าสับสักครึ่งช้อนไว้ก่อน แล้วก็อูมามิ น้ำปลาสัก 2 ช้อน แล้วตามด้วยกะปินิดนึง จะปรุงแค่นี้ก่อน เดี๋ยวถ้ามันจืดหรือมันเค็มยังไงเดี๋ยวก่อน มันไม่เค็มหรอกครับ แต่กลัวแต่มันจืด เดี๋ยวค่อยปรุงตามทีหลัง ก็ตามด้วยน้ำย่านาง นี่ พอใส่น้ำย่านางไปมันก็เริ่มหอมมาแล้ว รอให้มันเดือดครับ กะทิเริ่มแตกมัน แล้วก็ตามด้วยพริก แล้วก็ใบมะกรูด คลุกๆ เพิ่มความหอมด้วยข้าวคั่ว มันจะช่วยให้เข้มข้นขึ้นกว่าเดิม แล้วก็ใบโหระพา หอยเนี่ยมันเข้ากับใบโหระพามากเลย แต่บางคนชอบแบบหอยเอาไปต้มแล้วแกะแล้วเอามาแกง อันนั้นก็ได้เหมือนกันครับ แต่สำหรับผม ผมคิดว่าไอ้ความหอมของหอยอะ มันจะอยู่ที่เปลือก นี่สีสันสวยงาม เมนูนี้เนี่ย เวลาได้กิน ถ้าได้ดูดหอย แล้วก็จะลืมข้าวไปเลย แต่ถ้าได้กินในน้ำแกงของมันเอามาคลุกข้าวนี่ก็จะลืมหอย เป็นเมนูที่อร่อยกินได้ทั้งสองแบบเลย โอเคครับ ถ้าชอบก็ช่วยกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไป สำหรับวันนี้สวัสดีมากครับ